สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมากินจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนั่นเองเปื่อยๆนะครับเปื่อยๆแต่ว่าน้ำน้อยๆหน่อยนะพี่จิมก็มีน้ำแต่ว่าเราอยากลองเปลี่ยนมาเป็นแบบแห้งดูเออดูด้านบนนะครับเอออันนี้ก็แบบใส่พริกใส่ น้ำตาลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้าก่อน คลุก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 หืมน่าจะแสบพอควรเพราะว่าใส่พริกพอประมาณ ก่อนคลุกก่อนนี่ทุกคนได้ละสวยงามเดี๋ยวเราลองมาหยิบไก่ตุ๋นดีกว่าทุกคนมันจะเปื่อยสักแค่ไหน โอ้ เปื่อยไหม อืม
Okay.
เอาเรื่องนี่ อืม เตี๋ยวไก่ตุ๋น จริงๆผมก็ชอบแบบ อะไรนะเตี๋ยวเป็ดด้วยนะทุกคนนะนี่โอ้โห อืม ชอบเส้นอย่างเงี้ย มันไม่เหนียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระเด็นเข้าตา อืม อืม พริกอะใส่เยอะไปป่ะเนี่ยโอ้โหทุกคนเสียงธรรมชาติไหม นี่ หนังเปื่อยหยิบแป๊บเอ้ย จับปุ๊บขาดปั๊บ อืม ใช้ได้นะเนี่ย คำโตๆแมลงวันนะทุกคน อืม โดนเข้าให้โดนพริกทุกคนพริกมันแบบมันยังอยู่ที่เดิมอ่ะ มันไม่กระจายอันนี้คือเติมพริกกับน้ำตาลเข้าไปโอ้ เห็นไหม เปื่อยสุดยอด อืม กินผักเลย ผมว่าอันนี้ทุกคนต้องชอบ เอ็นไก่ โนร้องเพลง อืม นี่ โตโต ว้าว กระดูกนี้ต้องมีไว้แทะ กระดูกมันแข็งอะ กระดูกมันแข็ง กระดูกแข็งไปหน่อย นี่ อืม ให้ได้นะทุกคนนะแบบ โอ้ดูกระดูกอ่อนดิ เดี๋ยวฟังเสียง อืม รถอะไรมาไม่รู้อะ เปิดเพลงด้วยตอนแรกๆเสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะ พูดไม่ทันขาดคำ เออเออเห่าอะไร เห่าอะไรอืมเห่าอะไร มานี่อีกตัวหนึ่ง ป่วนไหมพูดแป๊บเดียวก็เห่าแล้วกวนไหมฮะ มันกวนดีจริงๆ แหมพูดกับหมาแล้วทุกคนจริงๆก็พูดทุกวันแหละอืม พูดด้วยทุกวัน อืม ไหนอันนี้เปื่อยเปล่า มันก็เปื่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีน้ำมันจะแบบ มันจะ ละมุนกว่านี้กินแป๊บเดียวก็รู้สึก เสียงอึ่งอ่างอะทุกคนแหม นี่ขอ กระดูกอ่อนก่อนแล้วกัน มันจะมีแบบ อ่อนจริงๆกับที่กินไม่ได้นี่ทุกคนกระดูกอย่างนี้อย่าให้น้องหมานะน้องหมากินไม่ได้นะครับ
Okay.
ไปอ่านมาไงเออน้องหมากินไม่ได้ เพราะว่าบางคนยังให้อยู่อะไรอย่างนี้มันจะปากคอ ปากกระเพาะมันไม่ย่อย มา จะหมดแล้วว่าโอ้โห อืม น่องก็ ใหญ่นะนี่ ทั้งใหญ่ทั้งเปื่อย แหม หาเรื่องเหรอ อยากกินละสิ อืม อืม ดูอ่อน เผ็ดอ่ะ มันเริ่มเผ็ดละ อืม โหตรงนี้แบบ เนื้อ ไก่อย่างใหญ่ดูดูปากผมทุกคน เทียบไม่ติดเลย โอ้โห โอ้ อืม ชิ้นใหญ่มาก อืม อืม มา นี่ กับเส้น ตัวไก่ก็เหมือนจะออกแบบ ไม่ค่อยมีรสชาติแต่ว่าถ้าเกิดกินกับเส้นเงี้ย อร่อยเลยนะ อืม ลื่นคอด้วยกระดูก อืม เอ้ย วันนี้อืมอยู่ก็จะเห่า วัวร้องก็จะเห่า อืมอืม เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครอยากให้กินเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะ